สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวสินค้าเข้าใหม่นะครับสดๆร้อนๆนะครับ มาใหม่กันอีกแล้วนะครับกับรถแทรกเตอร์คูโบต้า L5018 SP นั่นเองนะครับผมตัว SP รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับรถทะเบียนปี 63 นะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วกัน ในทุกช่องทางที่ได้รับชมนะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับ L5018 SP นะครับ คันนี้ บอกเลยสวยสดจริงๆนะครับ สีสันเดิมๆนะครับลูกค้า นะครับเป็นรถ ไร่นะครับ มีการเชื่อมเสริมด้านหน้ามานะครับกันกิ่งไม้เนาะ อันนี้จากเจ้าของเดิมนะปากใบมีดด้านหน้ามีรอยถลอกนะครับ ผ่านการใช้งานมา ชั่วโมงงานน้อยมากครับคันนี้ ไปดูกัน เท่าไหร่เนี่ย182 ชั่วโมงครับใช้งานน้อยมากเลย อ่ะมาดูหลังเบาะ มีรอยขีดข่วนนิดหน่อยเองครับ ระบบทำงานได้ปกติหมดนะครับท่อนคลัตช์เดิมๆนะครับลูกค้านี่สีสันเดิมๆนะครับ นี่ เครื่องยนต์นะครับชุดคานล้อหน้านะครับลูกหมากก็เดิม คันนี้นะครับมีกาดมาด้วยนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมกาด เครื่องยนต์ เดิมอยู่แล้วครับแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆยางสวยๆ4เส้นนะครับ คันนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพวนนะครับตาช้าง ชั่วโมง180กว่านะครับนี่ครับกองไฮดรอลิกยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับยังไม่ถึง400ชั่วโมงเนาะนี่400ชั่วโมงการทำงานถึงจะได้เปลี่ยนนะครับ400ชั่วโมงแรก เป็นรถยึดนะครับผมสภาพเลยสดอย่างนี้เลยด้านล้อหลังนะครับ ไม่มีการถอดอยู่แล้วนะครับไม่มีซีลรั่วนะครับ สั่งซื้อออนไลน์นะครับต่อเต่าคอควาย5546จังหวัดตากนะครับ สนใจโทรสอบถามมาได้นะครับ ปี63นะครับคันนี้ อุปกรณ์2ชิ้นใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 595,000 บาทนะครับ 595,000 บาท L5018 SP นะครับรถปี63เล่มทะเบียนพร้อมเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับราคาต่อรองได้นะครับมาดูรถต่อรองได้ ส่งฟรีในระยะทาง300กิโลเมตรแรกนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ อุปกรณ์ใบดัน นี่ครับใช้งานได้ปกตินะครับ 595,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจ ก็มาชมรถได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับที่ตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับ สาขา1นะครับ หรือไม่จะไปดูที่สาขา2ก็ได้นะครับบ้านท่าค้อ ตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา3บ้านท่าค้อตำบลวังบัวเหมือนกัน โทร 087-522-3883 095-339-9988 เปิดทำการทุกวันนะครับ L5018 SP ครับ 595,000 บาท ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ